างเลยนะ
แกตัดสินใจได้ดีนะ คือจังหวะเทวินเข้ามาวาง
ใช่ครับ
spike เลยนะครับ คือกะเล่น post plant ให้ได้ไวที่สุดเนี่ยคือข้อดีของการบุกของ map โลตัสซึ่งอิซอเอสทำได้ตรงจุดนะครับ แล้วรอบนี้เนี่ยการเงิน456เนี่ยโอ้โหวิกฤตเลยฮะเข้าสู่สภาวะจนเลยครับต้อง eco ก่อน
ใช่ครับ เอาละครับสำคัญนะพี่โอมตรงนี้ครับทางด้านของนิสกับโจเซฟที่07ครับมีทางด้านของเบรสตอมอยู่นะ และแจมมี่ครับมีฟอร์มเดอะชาโดว์เหมือนกันครับ ต้องมาดูครับว่าอิมแพคครับรายเวทสู้กันด้วยมีดนะพี่โอมแล้วไหลเข้ามาครับนิสจะเจอกับทางด้านของมาเลยครับแล้วปาดมาฟอร์เรนครับเราได้ครับโจเซฟที่07แต่ละฝั่งของนิสไปได้ครับ456นิสแต่ฝั่งของจูจูจูไปได้ครับ
เอาแล้วไง4-4โจเซฟเป็นไหลต่อเบสสตอมรับมาคมๆกระสุนหมดก่อนนะผู้ชมแบบนี้
อุ้ย
ต้องเปลี่ยนเป็นปืนแต่ว่าอิซอเอสครับเป็น4-4ที่จำนวนกลับมาเท่ากันนะครับ bomb site A มีคนรอรับอยู่ 3 คนเนี่ย4 5 4 6ครับ
ใช่ครับ ซิลเบโกอัพครับเล่นจะปล่อยเทรเบเซอร์เข้ามาก่อนครับแหมประตูหันษานี่พี่โอมบอกไปครับ ไม่มีใครเข้าไปนะ
เปิด
เรียกว่าเสี่ยงไปหน่อยนะพี่โอม
ใช่ครับเปิดหลอกกันแล้วเอเมนแกไหลมา3 4คนนี้คือทางเข้าจิตการไหล pop up มาแล้วแกโผล่มาแจมมี่เก็บคิวซิลเบ้จัด2คิวเชอร์ลินซึ่งเป็น2
โอ
headshot ซะด้วย